เขาจะรู้สึกอย่างไรหากคุณเริ่มเปิดใจให้คนใหม่ๆแล้ว หรือว่าคุณเริ่มเปิดใจให้คนอื่นบ้างแล้วนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะ ขอเช็คบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนเป็นอย่างไรกันบ้าง หาก Energy ตรงพลังงานตรงไปฟังกันต่อ หากไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ยังไงฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วย แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปอะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้อาจจะมีการทะเลาะกันมีความไม่เข้าใจกันอาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะ บางคนบางคู่เป็นคนคุยนะ จากที่เห็นหน้าไพ่นะคะ บางคนบางคู่เนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีการจบกันไปแล้ว มีการถึงขั้นแตกหักกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะคนคุย หรือไม่ว่าจะอยู่ในสถานะคนเก่าที่จบกันไปแล้วนะคะ ที่แน่ๆ ตอนนี้กำลังมีปัญหา มีคอนฟลิกต์กัน มีความไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ หรือว่าเกี่ยวกับ ทัศนคติไม่ตรงกันอ่ะ เออ คุณไม่เข้าใจเขา เขาไม่เข้าใจคุณ มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมานะคะ จากไพ่นะ ขอดูอีกสักสามใบแล้วกันนะคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์ เป็นคนทางไกลนะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้เหมือนกัน เป็นคนที่คือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ เอ่อ จะบอกว่าแปลกก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่เหมือนเป็น มีคนใดคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะยูนิคอย่างนี้ดีกว่า มีคนใดคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะพิเศษ หรือว่ามีความคิดอะไรที่ไม่เหมือนเพื่อน ไม่เหมือนคนอื่น คุณกับเขาความคิดไม่ตรงกันละแน่ๆนะคะ คนหนึ่งก็คือแบบโอ้โห ต้องคิดแบบตรรกะมีเหตุผล อีกคนนึงก็คิดแบบโอ้โห รวดเร็วมากเลย คิดนู่นนี่นั่น อยากทำนั่น อยากทำนี่ เปลี่ยนแปลงเร็วมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะ ตามไม่ทัน พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เปลี่ยนแปลงเร็ว หรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ที่เปลี่ยนแปลงเร็วอะไรประมาณนี้นะคะ คุณทั้งคู่ใช้เวลาคบกันหรือว่าทำความรู้จักกันมา เนิ่นนานเหมือนกันนะ หลักปีเลยอะจากไพ่อะนะคะอ่ะโอเค มาเข้า topic ของเรากันดีกว่าถามว่า ถ้าคุณเริ่มเปิดใจให้คนอื่น หรือว่าถ้าคุณเริ่มให้โอกาสตัวเองได้ไปเจอกับคนอื่นๆ หรือว่าคนใหม่ๆบ้างเนี่ย เขาจะรู้สึกอย่างไร เขาจะรู้สึกอย่างไร โอ้ เสียใจค่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาก็แน่นอนค่ะว่าเสียใจนะคะ แต่ก็ไม่ได้แสดงออกอะไร พยายามทำเหมือนกับว่าเออเนี่ยโอเค ไม่ได้รู้สึกอะไร รู้สึกยินดีด้วยนะ ฉันโอเคจริงๆ ฉันไม่ได้เสียใจเลย แต่ว่าอาการมันออกนะคะ ต่อให้จะพยายามเก็บอาการยังไง คือมันต้องออกแหละ สีหน้าท่าทางหรืออารมณ์ความรู้สึกของเขา จริงๆเขารับไม่ค่อยได้หรอก รับมือไม่ค่อยได้นะคะ เสียใจอยู่เหมือนกัน ถ้าคุณกำลังจะเปิดใจให้คนใหม่ๆ อืม แล้วยังไงต่อคะ เสียใจแล้วยังไงต่อ เขาจะยอมให้คุณ เขายอม เขาจะยอมปล่อยมือคุณไปใช่ไหม อืม จริง ๆ อยากยื้อนะ อยากยื้อเหมือนกัน แต่พยายามทำเหมือนกับว่า ไม่เป็นไร โอเค ถ้าคุณอยากไปเจอคนใหม่ ๆ ก็ได้เลย ฉันพร้อมที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ หรือว่าฉันพร้อมที่จะยินดีกับคุณนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ใจจริง ๆ แล้วอะไม่ได้อยากปล่อย ใจจริง ๆ แล้วอยากยื้อไว้ เพราะว่ายังรู้สึกว่ายังผูกพัน จริง ๆ ก็ยังรักคุณอยู่นั่นแหละนะคะ จะ take action ไหมล่ะ จะ take action ไหม อืม เรื่องการ take action จากไพ่อะมองว่า อะ โอเค ก็ถือว่าก็ยังมีการ take action อยู่ อ่า ยังมีการพยายามเข้ามาวนๆเวียนๆอยู่ในความสัมพันธ์ อาจจะมีการเข้ามาถามไถ่เออ เป็นยังไงบ้าง นู่นนี่นั่น แต่จริงๆ คือไม่ได้ ไม่ได้อยากปล่อยมือคุณ แต่ว่าแบบยังเก๊กอยู่ ยังฟอร์มเยอะ ฟอร์มจัด ยังอีโก้สูงอยู่ ดังนั้นแล้วถามว่าเขาจะมีการ take action ไหม มีค่ะ จะมีการ take action แต่มันก็จะเป็นการ take action ตามสไตล์เขา อย่างเช่น เอ่อ หึงหวง หรือว่าโมโหกลบเกลื่อน หรืออะไรใดๆก็ตาม เมี่ยงว่าคุณน่าจะรู้จักตัวเขาดีมากๆอะนะคะ คนคนนี้แน่นอนว่าเขาไม่ได้ปล่อยให้คุณไป เขาจะกอดคุณไว้ จะรั้งคุณไว้ แต่ก็เป็นไปตามสไตล์เขา ก็จะเป็นไปตามวิถีของเขานั่นเองค่ะ